โอเคคำถามแรกนะครับก็คือว่า หน้านี้อันเก่าทำแล้วก็ได้-9ได้-9มันมาไงอ่ะ ก็ตรงนี้เหรอ นะครับผิดตรงไหนหรือเปล่า ลืมไปว่าอันที่ทำไปแล้วทำยังไง มีสองคำถามเนาะ เดี๋ยวนะ จากที่คำถามมามีแค่คำถามเดียวเนาะ ก็คือ ทำแล้ว ได้-9เนี่ยผิดตรงไหนหรือเปล่าใช่ไหมคำถามเดียวเนาะครูเดี๋ยวครูอ่านอีกทีดิ ตั้งแต่หน้านี้อันเก่าคือผมทำได้-9ทำอะไรผิดตรงไหนหรือเปล่าครับอันนี้คือคำถามเนาะ ผมลืมไปแล้วว่าอันที่แล้วทำยังไงอันนี้คือเสริมเนาะเสริมจากคำถามเพราะว่าผมลืมไปแล้ว โอเค93ครูดูซิ ดูเฉลยนั่นแหละ 93 93 93มันผิดตรง-9นี่แหละเนาะ นี่มันผิดยังไงแทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไป ยังไงวะเนี่ย แทนค่า3ส่วน2เข้าไป27 27 8แทน3ส่วน2เดี๋ยว แล้ว9ส่วน2บวกกับ9ส่วน2มันได้0ได้ไงอ่ะ ใช่ป่ะ9ส่วน2ดูดีนะนี่9ส่วน2นะ บวกอีก9ส่วน2นะ แล้วเราตอบ9ก็คือแสดงว่า2อันนี้มันได้0ใช่ไหม มันก็ผิดไง โอเคนะจบคำถามแรก จบแผ่นนี้แผ่นต่อไป แผ่นต่อไป ให้เราไปทำว่าไง ชึบ หน้านี้เริ่มไม่ได้ว่าทำยังไง อ๋อ ข้างล่างเหรอ ข้อ2เหรอ 94b นะ 94b ก็บอกให้ กำหนดฟังก์ชันอันนี้มาให้โดเมนมาอันนี้ จงหาค่า a ที่ทำให้ ขอบทั้งสองข้างของโดเมนมีค่าเท่ากัน และเท่ากับค่าสูงสุดก็คือเท่ากันไม่พอไอ้ที่เท่ากันนั้นน่ะ เท่ากันเงื่อนไขนะ a ที่ทำให้ขอบของโดเมนเท่ากันและมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกก็คือเป็นค่าสูงสุดด้วยหมายความว่าไง อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ สมมติโดเมนอยู่ช่วงนี้นะ เนี่ยขอบสองข้างเท่ากันไหมเป๊ะเลยถูกไหม แต่ทำไมครับ เป็นค่าต่ำสุด ใช้ไม่ได้นะครับ งั้นขอบของโดเมนมีค่าเท่ากัน และเป็นค่าสูงสุดด้วยนะครับ แต่ต้องเป็นค่าสูงสุดด้วย ก็คือตามรูปนี้เลยก็ต้องเป็นโดเมนในลักษณะนี้นั่นเอง เนี่ยซ้ายขวาค่าสูงสุดก็ไม่มีอะไรก็ f a เท่ากับ f a บวก2เนาะ นะครับ ในนี้ก็จะมี a นะ ก็แทน a ไปอันนี้ก็แทน a อันนี้ก็แทน a บวก2เข้าไปเนาะ ก็จะเหลือแต่ค่า a ก็จะหาค่า a ออกมาได้ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ แต่ว่า อย่าลืมว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ด้วย เปลี่ยนสีก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีอันนี้ออกมาอย่างนี้ด้วยนะ มีโดเมนที่เป็นค่าต่ำสุดออกมาด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเรากำหนดแค่นี้นะ มันจะมีสีแดงโผล่มาด้วยคือซ้ายขวาแต่มันต่ำสุด ก็ต้องมีข้อกำหนดอีกอย่างหนึ่ง นะครับเป็นเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร นี่แหละเงื่อนไข เนาะอันนี้คือเงื่อนไขแรก เนาะอันนี้คือเงื่อนไขที่2ก็คือ a มากa น้อยกว่า1แล้วก็น้อยกว่า a บวก2นะครับ อันนี้ไม่เสร็จนะทำต่อเองนะทำต่อเองนะครับ <laughs> ว่า a เป็นยังไงนะรู้อันนี้รู้นะว่าตอบแบบนี้ไม่ได้นะใช่ไหม ต้องตอบเป็นลักษณะของ a อะไรอย่างนี้นะ จะมาตอบงี้คือไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องทำต่อนะอันนี้แค่เงื่อนไขเอาไว้คิดเพื่อให้ทำไปสู่ตรงนี้นะ โอเคนะครับจบ อีกหนึ่งแผ่น แล้วเดี๋ยวก็เอาเงื่อนไขที่1กับ2เนาะมาผนวกด้วยกันเนาะมาสรุปคำตอบ แผ่นต่อไปนะครับ102กี่นาทีนะ7ไม่เป็นไร102ถามว่าไง หน้านี้งงว่าที่แทนในตารางกับในกราฟไม่สัมพันธ์กัน คือในตาราง เป็นลบ0ถึง1แต่ในกราฟ มันขึ้น ในตารางเป็นลบ0ถึง1ทำไมในตารางเป็นลบ0ถึง1ในตารางเอ๊ะถามถึงข้อไหนเนี่ย เดี๋ยว ถามถึงข้อใด ข้อ2ข้อ3เหรอ มาถามข้อ3เนาะค้างไว้อยู่เนาะ คราวหน้าระบุข้อให้ด้วยก็ดีนะ ไปดูข้อ2เมื่อกี้ ข้อ3กราฟ กับในตารางขัดแย้งกันเหรอ ในตาราง0ถึง1ในตาราง แต่ในกราฟมันขึ้น0ถึง1 0 1อันนี้อะไรอะลบ1เหรอลบ1นะ ลบ1ใช่ไหม อันนี้ลงนะ ก็ลงก็ถูกแล้วนี่ ในตารางกับในกราฟ มันมีอยู่แค่นี้นะ มันไม่เห็นจะขัดแย้งเลยนี่0ถึง1เอา1แค่นี้เหรอ1 1ใกล้ๆหน่อยดีไหมประมาณตรงนี้ ครับ นะครับ-1 1 0เนาะ-1 อึ๊บ อึ๊บ-1กับ-1มันจะต้องทำไมครับ มันไม่น่ามันอาจจะมีตัวในตัวหนึ่งผิดนะเนี่ย-1แล้วก็ลงมาเป็น-1มันไม่เดี๋ยวนะเราใช้คำพูดน่าจะใช้คำพูดผิด เพราะในกราฟไม่มีอะไรนะในกราฟของเรามีแค่จุดๆแค่นี้นะครับ อ๋อเราคงจะบอกว่ามันเอาไปวาดกราฟไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้-1เนาะ-1อยู่นี้ แล้วมา1ก็-1อีกใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมมันไม่ลงใช่ไหม มันไม่ได้ขึ้นนะมันเป็นเส้นตรงนอนๆใช่ไหม ก็ใช่ครับ ขัดแย้งครับ <coughs> ตัวนี้ผิดไหม นะครับ เดาว่านะ เดี๋ยวนะ-4 -4 -4แล้วลงเป็น-1เนี่ยขัดแย้งอีกอะนะครับ แล้วก็ลงกราฟลงแต่ว่าเป็น-1อีกทีหนึ่งขัดแย้งหมดเลยแสดงว่าน่าจะผิดทั้งตารางนะ แทนค่าผิดหรือเปล่า <coughs> ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรพลาดนะเลขสวยอยู่นะครับ ตรงส่วนตรงนี้ เดี๋ยวนะมันเป็นเลขสวยๆแบบนี้ไม่มีกำลังสองด้วยมันขึ้นลงขึ้นลงแน่ๆ เนาะกำลังสี่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้แน่ๆเนาะ อย่างนี้แน่ๆกราฟเป็นอย่างนี้นะ เป็นตัว W นะครับ ถ้าครูไม่พลาดนะ จะต้องเป็น W นะ <laughs> ดูซิเป็น W ไหม หน้าอะไรวะเนี่ย102 W จริงๆด้วย นะครับเป็นกราฟ W ดังนั้น ก็ปรับตารางใหม่เอาถูกตรงเนี้ยถูก นะครับถ้าไอ้นี่ถูกบรรทัดบนก็ถูกอะนะครับ ตรงเนี้ยผิด มีผิดตรงนี้ก็มีผิดนะครับ ผิดเยอะเลยแหละอันเนี้ย นะครับ โอเคจบนะครับลองดู หน้า103 ไม่เข้าใจว่ากราฟวาดรูปแบบนี้ได้ยังไง คืออย่างนี้ก่อน <coughs> เวลาวาดกราฟเนี่ย ปัญหามันอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาที่วาดกราฟเนี่ย สมมติเราจะวาดกราฟอันนี้นะครับ เราก็จะใส่ y เข้าไปถูกไหม เนาะ สมมุติว่ามันไม่มีลบ a นะ สมมติไม่มีลบ a ถ้าไม่มีลบ a เนี่ยวาดได้อะ ถูกปะ มันวาดได้ ถ้าไม่มีลบ a อะวาดได้ จริงป่ะครับ เพราะเราก็วาดกันตั้งแต่ k แล้วกราฟแบบนี้ ใช่ไหมครับ ก็ดิฟไปสิ ก็นี่ไง นะ อันเนี้ยไม่มี a นะ ก็วาดได้นะ ดิฟได้ ดิฟได้ก็วาดได้นะครับ ปัญหาคือมันมี a ไง ปัญหาคือก็มันมี a งั้นมี a ทำไงดีครับ ก็ในเมื่อมันเป็นสมการแบบนี้ ก็เลยย้ายครับ ย้ายแล้วให้ตรงเนี้ยเป็นกราฟหนึ่ง y เท่ากับตัวเนี้ย y เท่ากับเนี้ยก็คืออันนี้นะ แล้วก็อันนี้คือกราฟหนึ่ง ก็แยกเป็น2กราฟซะ จบนะครับ กราฟนี้สีเขียวแล้วกัน สีน้ำเงินนี่แหละ ส่วนกราฟนี้สีแดงนะครับ กราฟสีฟ้านะ สีฟ้าก็เป็นกราฟนี้ ส่วนกราฟสีแดงนะครับ เนื่องจากเราไม่รู้ว่า a คืออะไรเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน เนื่องจากไม่รู้ว่า a เป็นยังไงเนาะ ก็ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้ ก็ไม่รู้นั่นแหละ เขาถึงบอกว่าให้พิจารณาค่า a ที่ต่างกัน ก็คือถ้า a มันน้อยมากๆ ปุ๊บ มันก็ 1 จุดไง ถ้า a มาถึงจุดนี้นะครับ เยอะขึ้นมาหน่อยจนถึงติ่งนี้ ก็ 2 จุดไง 2 จุดเห็นไหม2 จุด อันนี้คือ 1 จุดนะครับ เลื่อนมาอีก ถ้าเกิด a ขึ้นไปถึงติ่งข้างบนนี้ ติ่งข้างบนนี้นะครับ ก็ 2 จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า a อยู่ระหว่างเส้นนี้นะ เส้นที่ครูกาดอกจัน ก็คือเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็น 3 จุด เห็นไหมต่างกันหมดเลยเห็นไหมนะครับ อันนี้ 2 จุดเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น 2 จุดที่มันไม่เหมือนกันอะมันคนละที่กันอะอันนี้จุดตรงนี้มัน-1 -1กับอะไรก็ไม่รู้เนาะ นะครับแต่2จุดอีก2จุดหนึ่งเนี่ย นะครับ เป็น1กับอะไรก็ไม่รู้เห็นว่ามันต่างกัน จะตอบรวบก็ได้นะจะตอบรวบก็ได้แล้วแต่อันนี้ถ้าตอบรวบก็ให้ถูกเหมือนกัน เนาะกรณีที่2กับกรณีที่4ตอบรวบเป็นกรณีเดียวกันก็ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า A อ่ะ มันอยู่โอ้มันมีค่าเยอะมากเลยหรือเหนือติ่งนี้ขึ้นไปเหนือติ่งของเส้นนี้ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ไง นะครับอันนี้ครูไล่จากล่างขึ้นบนเนาะแต่ของเขาไล่จากบนลงล่าง ก็แล้วแต่ได้หมด ก็ขอให้ครบ1 2 3 4 5 กรณีหรืออย่างดี4กรณีเพราะกรณีที่2กับ4มันรวบกันก็พอแล้วนะ เนี่ย a มากกว่า3 1ลากไหม1ลาก a เท่ากับ2เปลี่ยนสีให้2ลาก a เท่ากับ3นะนี่ a เท่ากับ3เพราะ a มันคือแนวนอนไง นะครับ ถ้า a อยู่ระหว่าง1กับ-1กับ3เนาะก็3ลากเนี่ย3ลากจริงด้วย1 2 3นี้2ลาก ตรงนี้1ลาก นะครับ จบนะ